โอ้ยีราฟ
บา
ยีราฟเอากินไปงำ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 
เอาไปเลย
เอานะครับ
ก็บอกผิด
ทุงทุงทุงมาได้ไงเนี่ย
ลีลีลีลาลีลาเพิ่มเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง เฮ้ยเสียงอะไรตก อะไรอะ อะไรตกมา เราก็มีควางดาวครับแบมบี้เต็มไปหมด
อุ้ยสระน้ำใหญ่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
มันเหมือนกลับมาที่เดิมเลยอะ
เฮ้ยตรงนู้นมีอูฐอีกตัวนึงพอเห็นไหม
ไหน
ที่มันนอนอยู่อะ
นั่นไง แม่มีอูด้วย
ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยมีนกอะไรไม่รู้ว่าตรงนู้นนะเพื่อนๆเนี่ยนกอะไรก็ไม่รู้ว่าคอยาวมาก
เออนั่นตัวอะไรอ่ะ เป็ด ปัด
นกกระยางหรือเปล่า
อ้าว
พร้อมจะไปสู่
อย่ายกอาหาร
ดินแดนถัดไปครับ ก็คือดินแดนของยีราฟ
โบหัวใส่
ทุงทุงมาได้ไงเนี่ย
ลีลีลีลาลีลาเพิ่มเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง ไปไปไป มีเข้ามาสู่กรงของ ยีราฟและม้าลายโอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มากันแล้วจ้า โอ้ยีราฟ
บา
ยีราฟเอากินไปงำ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 
เอาไปเลยพามาแล้ว
มาแล้วซีบ้ามาแล้ว หมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยมันกินไปหมดแล้วครับเพื่อนๆดูดิดูมันกินหมด จะพาหลบอยู่ตรงนี้จะมาหนีแล้วแอบอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ยีราฟอยู่ข้างหลังคุณพ่อตรงนี้ ไกลมาก ไกลมากโอเคออกไปได้แล้วออกไปได้แล้วหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูครับ
จะเข้ามาอีกใช่ไหม
หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือ มันโผล่หัวเข้ามาเลยนะ คือมันเป็นเทศบาลนั่นเองคือเก็บหมดของทุกคนนี่ มันเชื่องมากเลยเพื่อนๆดูดิ อันนี้ป่ามาจับใกล้ๆเลยก็ได้ป่ะ นี่เจ้าเปาแอบจับตัวมันครับ นี่ไปแล้วบ๊ายบาย เจ้ายีราฟครับหลังจากมันกินของเราเสร็จหมดเรียบร้อยครับ มันก็หนีเลยส่วนเจ้าม้าลายนู้นคือยังไม่ได้กินอะไรของเราเลยนะ เพราะว่าดูดิ เกลี้ยง
แล้วเราจะเอาอาหาร
เอาตัวนู้นมันไปกินกำแพงแล้วเจ้าเปาเห็นไหม มันแอบอยู่ เฮ้ยไอตัวนู้นจะเห็นหรือเปล่า เอ๊ะมันอยู่ทางนั้น เอ๊ะเพื่อนเราอยู่ไหนนะ อยู่ทางนู้นหรือเปล่า
มองเลย
อ๋อมันไปยืนฉี่ต่างหาก นี่อันนู้นตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆ
มัน
ตอนนี้ม้าลายกำลังมาครับ แล้วเราก็จะเอาอะไรให้มันกินล่ะไม่มีอะไรเลย เจ้าม้าลาย นี่ม้าลายตัวเป็นๆครับเพื่อนๆนู้นยีราฟกินหมดตัวนู้นจะเป็นตัวกินหมดใช่ไหม
ยีราฟ เพราะยีราฟชัดๆเลยอ่ะ
เศร้าเลยดูดิหน้ามันเศร้าเลย <laughs> ไม่มีอาหารให้ฉันเลยเหรอ
เพราะยีราฟชัดๆเลยอ้วนอ้วน
บายบายเจ้ายีราฟ
อ้วนอ้วนอ้วน
นี่ครับเจ้าเปาถูกเสือกินไปแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยหายไปไหนอะ เอ้าเจ้าเปาหายไปแล้ว เอ้าโถเอ้ยนึกว่าโดนเสือกินครับเพื่อนๆนี่อันนี้เจ้าเปาลอดถ้ำเสือตัวนี้เข้าปากไปแล้วเงียบ ไปครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โซนที่2กันนะครับก็จะมีพวกการแสดงช้างการแสดงจระเข้นะครับแต่ว่ามาวันนี้จะมีแค่เฉพาะการแสดงช้างอย่างเดียวนะครับ ไปลุยกันครับอันนี้ก็จะเป็นน้องเต่านะครับแต่ไม่ใช่น้องหรอกครับตัวใหญ่มาก แล้วนู่นกระต่ายตัวเบิ้มครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในอุโมงค์ไม้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามเจ้าเปาไปนะครับว่าเจ้าเปาจะเจอตัวอะไรกันบ้าง โอ้เลาะไปใหญ่แล้วครับเจ้าเปาอะ ลึกเข้าไปนะ อ๋อ มันเป็นฐานกิจกรรมของลูกเสือเพื่อนๆเขาจะมีฐานกิจกรรมของลูกเสืออยู่ อ๋อที่นี่เขาจะรับเป็นค่ายลูกเสือด้วยนะเพื่อนๆ เฮ้ยเสียงอะไรตก อะไรอะ อะไรตกมา เฮ้ยอะไร
แล้วนาฬิกานี่มันเกี่ยวเหรอ
นั่นน่ะสิแล้วคอกแมนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันคืออะไรอะ เฮ้ย มีทุงทุงทุงมีนาฬิกา มีกบครับ แล้วก็มีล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 าลีลาด้วยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าดูรองเท้ามันหน่อยมันเป็นรองเท้าไนกี้
ทาราเล่ชัดๆ
ทาราเล่ทาราล่ากินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น โอ้แล้วมันก็ไปได้เรื่อยๆครับแต่เราไม่ไปดีกว่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูการแสดงช้างกันดีกว่า นี่มีน้องฟักทองอยู่ตรงนี้ครับกับหุ่นไล่กา โอเคครับไปเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะ
ต้องเสือเหรอ
กรงเสืออะไรเล็กขนาดนี้เรา จะไปโซนที่เป็นการแสดงช้างนะเพื่อนๆเขามีบริการแบบให้เดินจูงเสือแบบนี้ด้วยนะ กล้าไหม <laughs> พ่อก็ไม่กล้าเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็น ร้านอาหารเรือนไทยกลางน้ำนะครับก็คือสามารถมาทานข้าวได้ที่ตรงนี้ครับ เขามีอาหารตามสั่งให้เยอะแยะเลยอันนี้คือท่าเดินของเจ้าเปานะครับ มันเดินอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ นู้นฝั่งนู้นจะเป็นการแสดงจระเข้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่ นะครับเราก็เลยได้ดูแค่การแสดงช้างอย่างเดียวครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปดูจระเข้ก่อนนะ ว่ามีไหม ไงจระเข้ อยู่กันแบบติดๆตรงนี้เลยอะ นอนหลับสบายเลย นู่นเราก็มีตรงนู้นนะครับอ้าปากอยู่นี่เห็นไหม อ้าปากอยู่แล้วก็อยู่ในน้ำนี่หนึ่งตัวครับนี่เห็นไหม เหมือนขอนไม้เลยแล้วก็ข้างบนนู้นอีกหนึ่งตัว แล้วก็ด้านริมตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่มันตายดิเนี่ย ทำไมมันนิ่งจังเลยอ่ะ ไปครับไปดูกันต่อครับ เขาก็จะมีที่นั่งครับนี่ตรงนี้เป็นที่ขึ้นช้างตรงนี้ขี่ช้างไปเที่ยวได้ ไปครับตามเจ้าเปาไป นี่เรามาถึงแล้ว ลานการแสดงช้างดูดิมีช้างสองตัว เขาก็มีอาหารช้างให้เราป้อนด้วยนะ โอเคครับตอนนี้เราพร้อมสำหรับการชมแสดงช้างแล้วนะครับเจ้าเปาพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับนี่ ควานช้างก็รอพร้อมเรียบร้อยครับ
และขอเสียงปรบมือต้อนรับช้างน้อยแสนรู้หน่อยครั
มาแล้
บ
วเจ้าช้างเปิดตัวมาแล้วครับ
มาแล้ว
อันนี้น้องชื่อสดใสครับอายุ29ปีครับ ค่อยๆเดินมา
ออกมาแนะนำตัวเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย สวัสดีครับ
มันลองทักทายเรานะครับ
เอาละครับไม่เสียเวลาครับยืนสองขาโชว์ โอ้โหโชว์
โชว์ให้เราถ่ายรูปครับ
action โชว์
โอ้โหไฟเก่งซะด้วย
เตะจุยโชว์เขาให้
ลองด้วยลองด้วย
เสียงไหม
นี่ไง
วันนี้ยกท่อนไม้โชว์ให้ชมกันนะครับสามารถยกได้ถึง200
ยกท่อนไม้โชว์
กิโลกรัมเลยทีเดียว
ยกได้200 กิโลเลย
แต่ทำไมต้องทำ
โอ้โห้
เขาให เรียบร้อยครับขอบคุณครับมาเลย ขอบคุณครับดังๆหน่อย
ลองด้วยขอบคุณครับ